ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่าง ให้ธรรมะ แก่พวกเรามาในหัวข้อเรื่อง รู้ค่าในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ทำ พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมะมาดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราทำอะไรนั้น ให้เรารู้ค่าในสิ่งที่เราทำ เรา ทำไปแล้ว อย่าทำด้วยความเบื่อหน่ายเลย หากว่าการที่เราทำอะไร เรากำลังรู้สึกเบื่อหน่ายในสิ่งที่ทำนั้น ให้ลูกทั้งหลาย ตั้งสติให้ดี แล้วคิดดังนี้เถิดว่า ไม่รู้ว่าเรานี้ จะมีเวลาได้ทำอีกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเรานี้ จะมีเวลาที่จะได้ทำอีกไหม เหมือนการเกิดมาเป็นคน หากลูกนั้น กำลังรู้สึกเบื่อหน่าย กับการเกิดมาเป็นคน ท้อในใจ แล้วก็วุ่นวายอยู่กับชีวิต เบื่อ แต่ไม่สร้างสิ่งที่ มีคุณประโยชน์ หรือ ไม่แสวงหาความพ้นทุกข์ มีแต่นั่งเบื่อ ไม่อยากเป็นคนแล้ว น่าเบื่อจริงๆเลย บางคน ก็คิดจะฆ่าตัวตาย บางคนก็ท้อใจ จนทำอะไรไม่ได้ ล้า ในจิตในใจในกาย ไม่อยาก ที่จะทำอะไรอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกจงเห็นค่าในสิ่งที่เป็นเถิด ครั้งนี้ลูกได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เกิดมาแล้วครั้งหนึ่ง กว่าจะเติบโต กว่าจะมีอายุขัยขนาดนี้ ผู้ที่เลี้ยงดูนั้น เขา เสียกำลังแรง เสียกำลังกายกำลังใจ ที่จะต้องอุ้มชูเลี้ยงดูลูก กว่าจะเติบโตมาขนาดนี้ ไปเยอะแยะเท่าไหร่ ลูก จงอย่าปล่อยให้มันไร้ค่าเช่นนั้นเลย จงทำชีวิตของตนเองนั้น ให้มีคุณค่าขึ้นมาเถิด รู้จักเห็นค่าในสิ่งที่เป็น สิ่งที่มี ไหนๆก็เกิดมาเป็นคนทั้งทีแล้ว ก็จงกระทำในสิ่งที่ดี ขวนขวาย แสวงหา บุญกุศล ทำให้ตนนั้น มีค่าขึ้นมา อย่ามัวแต่ท้อใจ ปล่อยให้ตนนั้นจมอยู่กับความทุกข์เลย ไหนๆก็ยังไม่ตาย ไหนๆก็เกิดมาแล้ว โตแล้ว ก็จงทำชีวิตของตน ให้มีค่าต่อไปเถิด และก็เช่นเดียวกัน หากใคร ที่มีโอกาส ได้มาบวชอยู่ใน ศาสนา กำลังรู้สึกท้อ หรือว่า ปล่อยให้การบวชนั้น ผ่านไปวันๆ โดยไม่รู้ค่า ของการบวชนั้น จงคิดอย่างนี้ซะเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย ไม่รู้ว่าเรานี้ จะมีโอกาสบวชได้อีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเรานี้ จะมี บุญได้อยู่ใน คราบของนักบวช ได้บำเพ็ญ ปฏิบัติแบบนี้ อีกนานสักเท่าไหร่ ไม่รู้ว่า ต่อไป ภพหน้า ชาติหน้า เราจะมีโอกาสแบบนี้อีกหรือเปล่า เวลาที่เหลืออยู่ เหลืออีกเยอะไหม หรือว่ามันจะดับลง เมื่อไหร่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย กว่าจะสั่งสมบุญ ได้มา มีโอกาส มีเวลา ได้มาเป็นนักบวช ไม่ว่า จะมาอยู่ประจำ หรือจะมาหนึ่งวัน สองวัน จะมา อยู่ สองสามเดือน ก็เช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลาย อย่าปล่อยให้เวลาที่ลูกนั้น ได้มีโอกาส ได้หมดไป โดยเปล่าประโยชน์เลย จงเห็นค่าในเวลานั้นเถิด รีบขวนขวาย ประพฤติ ปฏิบัติ สร้างคุณงามความดี แสวงหาบุญบารมี ให้แก่ตนเถิด อย่าปล่อยให้เวลานั้น ต้องล่วงเลยไป โดยที่ลูกนั้น ทำไปอย่างกระท่อนกระแท่น ทำไป ไม่รู้ค่า ในเวลาที่ทำ ลูกลองทวนดูเถิดว่า เวลาที่ผ่านมา เราก็ไปทำในสิ่งอื่นมาเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ เราได้มีโอกาสมา ปฏิบัติธรรมก็ดี มาบวช รักษาศีลภาวนา มาแสวงหาความพ้นทุกข์ เรา จงรักษาเวลานี้ให้ดีเถิด และตั้งใจทำ อย่าสักแต่ว่าทำ เล่นๆไป ให้เห็นค่าในเวลา ที่เรานั้นมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเวลาน้อยนิด หรือเวลาที่มากหน่อย เวลาของคนเรานั้น ไม่สามารถ ที่จะรู้ได้ว่า เหลืออีกเท่าไหร่ มีอีกเท่าไหร่ แต่ว่าเรา จงตั้งใจทำ ในสิ่งที่เรานั้น ปรารถนาที่จะทำ ในสิ่งที่เรานั้น ได้มีโอกาสที่จะทำ ที่จะเป็นนั้นเถิด เป็นคน ก็ให้รู้ค่าของการเป็นคน รีบเร่งขวัญขวาย ในสิ่งที่มีประโยชน์ให้แก่ตน เป็นนักบวช ก็ให้รู้ค่าในเวลาที่เราได้มีโอกาสได้บวช รีบเร่งขวัญขวาย บุญบารมีให้แก่ตน อย่ามัวแต่ปล่อยให้เวลานั้น ล่วงเลยไป แต่ละวัน แต่ละวัน โดยที่เรานั้น ทำเล่นๆไป เช่นเดียวกัน การที่เรารู้ค่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ ตั้งแต่ เรื่องใหญ่ๆ มาจนเรื่องเล็กๆ ถ้าเรารู้ค่าในสิ่งที่ทำตลอดเวลา มันก็จะส่งผล ทำให้เราขวนขวาย ทำในสิ่งนั้น ได้เยอะ ได้มาก ในเวลานั้นๆ อย่างสมมติว่า หากว่าเราสวดมนต์ เรา สวดแบบขี้เกียจไป สวดไปกระท่อนกระแท่น เมื่อไหร่จะจบสักที รอว่ามันจะหมดหรือยัง จะจบหรือยัง หากว่าเราทำอย่างนั้น เราก็สวดมนต์ครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน เสียเวลาไปเยอะเท่าในแต่ละวัน แต่วันนี้เราไม่ค่อยตั้งใจสวด ไม่รู้ค่าในสิ่งที่สวด เสียเวลาไปเท่ากันเลย แต่วันนี้ได้ประโยชน์ไม่เท่ากัน เพราะเราไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ค่าในสิ่งที่ทำ สวดไปกระท่อนกระแท่นไป จึงไม่ได้บุญที่หนักแน่นเท่ากัน ฉะนั้นเมื่อลูกกำลังสวดมนต์อยู่ก็ดี กำลังนั่งสมาธิอยู่ก็ดี กำลังทำอะไร ที่เป็นสิ่งที่ดีนั้น ให้ลูกจงคิดอย่างนี้เถิดว่า ไหนๆก็มีโอกาสได้ทำแล้ว ก็จะตั้งใจทำให้ดี ดีกว่าปล่อยให้กระท่อนกระแท่นไป เสียเวลาเปล่า สวดมนต์ก็ตั้งใจสวด ไม่ปล่อยให้มันกระท่อนกระแท่นไป โดยที่เปล่าประโยชน์ ไหนๆก็มีโอกาสสวดแล้ว จะตั้งใจสวด จะไม่ขี้เกียจ ก็จะทำให้ลูกนั้นมีกำลังใจในการสวด และลูกก็จะทำได้เต็มที่ การนั่งสมาธิ หากว่าลูกนั้นกำลังคิดว่า นั่งไป เหนื่อยไป นั่งไป ทรมานสังขารไป ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง กระท่อนกระแท่นไป ให้ลูกจงคิดเถิดว่า ไหนๆก็ได้มีโอกาส มีเวลาได้ทำแล้ว จงตั้งใจทำในสิ่งที่จะทำเถิด ไม่รู้ว่าเรานี้จะมีโอกาส มีเวลาได้ทำอีกหรือเปล่า จะมีโอกาส มีเวลาได้ทำอีกมากขนาดไหน ไม่รู้ว่า วินาทีต่อไป จะเป็นแบบไหนกับชีวิตของเรา แล้วก็จงเอาโอกาสที่มีนั้น ตั้งใจทำเถิด แล้วจะเกิดทุนให้แก่ลูกนั้นได้เยอะแยะมากมาย สรุปแล้วไม่ว่าลูกจะมีเวลาน้อย หรือมีเวลามาก ลูกก็จะขวนขวายในสิ่งที่ดีได้เยอะ และก็เยอะมาก เปรียบเสมือนคำโบราณที่ได้กล่าวว่ากันไว้ว่า ตอนน้ำขึ้นให้รีบตัก เป็นเช่นนั้นแหละลูกเอ๋ย รีบขวนขวาย โอกาส เวลา สิ่งที่ดีให้แก่ตนเถิด และ ในเหตุ ที่เรารู้จักมีค่า รู้ค่าในสิ่งที่เป็นอยู่ ทำอยู่ ไม่ปล่อยให้สูญเสียเวลาไปเปล่านั้น ก็สามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นงาน ในทางโลก หรือจะเป็นเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะนำไปใช้ได้ ในทุกอย่างเลย หากสมมุติว่าเรากำลังเบื่อกับงานที่ทำอยู่ ก็จงคิดเช่นนั้น เช่นเดียวกัน หากว่าเรากำลังเบื่อ กับการทำกับข้าว ให้คนอื่นได้รับประทาน เรา ก็คิดเช่นนั้น ได้เช่นเดียวกัน หากว่าเรากำลังเบื่อ กับการที่ทำอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่ง ให้เราคิดเช่นนั้นเช่นเดียวกัน จงคิดว่า ไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำอีกหรือเปล่า เรา ไหนๆก็ได้มีโอกาสได้ทำแล้ว ก็จะตั้งใจทำ ทำให้ดีที่สุด ไม่รู้ว่าต่อไป จะได้ทำอีกหรือเปล่า แล้วลูกก็จะตั้งใจทำ ทำไป อย่างเต็มกำลังของลูก สรุปแล้วผลงานของลูกที่ลูกทำ ไม่ว่าจะเป็นงาน ตำแหน่ง หน้าที่ในสังคมใหญ่ๆ หรือสังคมเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นลูก ก็จะเป็นลูกที่ดี ไม่ว่าจะเป็นสามี จะเป็นภรรยา หัวหน้าครอบครัว หัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าอำเภอ หรือจะเป็นใคร ลูกก็จะสามารถที่จะทำโอกาสนั้น ให้ดีได้ จงรู้ค่าในโอกาสที่ตนได้รับ จงสร้างความดีในโอกาสนั้น เพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกหรือเปล่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกจงทำเช่นนี้เถิด ไม่ว่าลูกนั้นจะเป็นฆราวาสอยู่ จะเป็นนักบวช ลูกจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ให้จงเห็นค่าในสิ่งที่มี ในสิ่งที่กำลังทำ ให้จงรับโอกาสนั้น แล้วให้โอกาสนั้นเป็นสิ่งที่ดีเถิด อย่าเบื่อหน่ายกับมันเลย อย่าปล่อยให้มันผ่านไปวันๆเลย อย่าทำไปอย่างกระท่อนกระแท่นเลย อย่าปล่อยให้เวลานั้นเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ให้จงรีบตุนเอาความดี สั่งสมเอาไว้เถิด คนที่รู้จักหน้าที่ของตน ทำอะไรทำด้วยพละกำลังที่เต็มกำลังนั้น ย่อมส่งผล ให้ตนนั้นไปสู่ทางที่ดีได้เสมอ จงรู้ค่าในโอกาสที่มี ในสิ่งที่ได้รับ ในสิ่งที่เป็น ในสิ่งที่จะกระทำ อย่างนั้น เช่นนั้นเถิดลูกทั้งหลายเอ๋ย
สาธุ